สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ตอนนี้เราเริ่มต้นการติดตั้งเวทีแล้วครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอน <laughs> ทีมพี่เฮดดี้ครับ ตอนนี้กำลังขนนั่งร้านลงครับ ครับมาฮอดแล้วบ่ครับ <laughs> กินข้าวไปครับอาจารย์ครับ เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวแล้วก็ลุยงานต่อ
<laughs> โอ้สู้ๆครับอาจารย์ครับ ครับ มาฮอดแล้วก็บ่รีรอครับฟ้าวตั้งฟ้าวนั่นนะครับทีมงาน นี่ครับ อยู่ที่ลานจอดรถตลาดเสรี พุทธมณฑลสายได้ล่ะ พุทธมณฑลสายห้านะครับ พากัน อาจารย์เพิ่นพากันย้าย อั่น นั่งร้าน เสร็จแล้วก็สิทำการติดตั้งของไผของมันครับ อือฮึ <chuckles>
เขาก็ไม่ได้เขาเว้ย
อืม รถเครื่องปั่นนี่ครับ อือฮึ
ได้พอน้อย
นี่ครับ เพิ่น ดึงเอาลงแล้ว เดี๋ยว จักหน่อยก็สิตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง <coughs> ทีมงานอีกส่วนหนึ่งก็ ซักเสื้อผ้าครับ แต่ว่าไคแหน่หม้องหนึ่งมันอยู่นี่มันมี อั่น อ่า ห้องน้ำ อยู่หลังเวทีมันมีห้องน้ำนะครับ นี่ แหม ว่าแม่นอั่น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อั่น เขาเป็นสปอนเซอร์ พี่น้องเบิ่งจ้ะ อืม ครับ ผมก็มารอคิวต่อซักเสื้อผ้าคือกัน เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งข้างหน้าหม้องเพิ่นสิหาของตั้ง ครับ ชีวิตหมอลำครับ อยู่กันแบบนี้ล่ะ อยู่ มีหม้องใดอยู่ก็อยู่ได้ อยู่ได้ก็อยู่ครับ อัปเดตใหม่ครับ มื้อสุดท้ายแล้วที่ อ่า ผมอั่นได้มาถ่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่า แล้วจากงานมื้อนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วครับ เพราะว่าสิเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เพิ่นสิออกเดินทางวันที่เก้านะครับ ติดตั้งเช้าวันที่สิบ แล้วก็สิซ้อม ติดตั้งเช็กระบบทุกอย่างวันที่สิบ เพื่อแก้ไข อ่า แก้ไขปัญหาที่มันขัดข้องไปครับ เรื่องระบบเสียงหรือระบบแสงที่ตัวใดร้างตัวใดพังหรือสิติดเพิ่มเติมจั่งซี้ เพิ่นก็สิได้แก้ปัญหาในวันที่สิบครับ รอติดตามรับชมครับ เอ่อ ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็นี่ล่ะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมื้อสุดท้ายของของรอบนี้ที่สิได้มา แต่ว่าก็สิได้ไป อั่น ถ้ามีเวลาว่างหรือว่ามี อั่น อ่า มื้อบ่มีงานก็สินี่นะครับ ก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดนโดนสิมาเที่ยบัดนี้ เพราะว่าก็สิได้ออกงานของเจ้าของแล้ว ฝากติดตามรับชมครับ ช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกสถานการณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ